สวัสดีแฟนฟุตบอลทุกท่านนะครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ insight บอลสเปน ติดตามข่าวสารวงการฟุตบอลสเปน ที่นี่ครับ ทีมชาติสเปนไล่ตีเสมอเช็คท้ายเกม เกมยูฟ่าเนชั่นลีกในกลุ่ม A2 ครับ สเปนบุกไปเจอกับเช็คทีมจ่าฝูงของกลุ่ม สเปนมาด้วยระบบ 4-3-3 ตามถนัดครับ แต่ว่ามีการ rotation จากเกมนัดที่แล้วที่เสมอโปรตุเกสไปพอสมควร 11 ตัวจริงวันนี้ของสเปนครับ ประตูเป็นอูไนซิมมอน 4 แนวรับมีดานี่กาบาคาวครับ อิริก กาเซีย อินเยโก มาร์ติเนส และมาร์กอส อลองโซ 3แดนกลางมีกาบี้ครับ โรดี้ และโกเก้ ตัวรุก 3 คนครับ ปาโบล ซาลาเบีย ดานิเอล โอโม และราอูล เดโตมัส เริ่มเกมมาเพียงแค่ 4 นาทีครับ เจ้าถิ่นอย่างเช็คได้เฮก่อน เมื่อได้ประตูขึ้นนำจากยาคุบเปเชก สเปนมาได้ประตูตีเสมอช่วงท้ายครึ่งแรกจากกาบี้ครับ จบครึ่งแรกนั้นเสมอ 1-1 เริ่มครึ่งหลังมานาทีที่ 66 ครับ คุสกาหลุดเข้าไปยิงให้กับเจ้าบ้านนำอีกครั้ง 2-1 แต่ช่วงท้ายเกมครับ สเปนมาตามตีเสมอได้ รอดพ้นจากความพ่ายแพ้ได้สำเร็จนะครับ จากลูกโหม่งของอินจิโก มาร์ติเนส จบเกมเสมอกันไป 2-2 แบ่งกันไปทีมละ 1 คะแนน จากผลการแข่งขันในเกมล่าสุดครับ ทีมชาติสเปนเสมอกับเช็คไป 2-2 มีหนึ่งสถิติที่เกิดขึ้นครับ นั่นคือกาบี้ขึ้นแท่นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ทำประตูให้กับทีมชาติสเปนได้ กาบี้กองกลางดาวรุ่งของบาร์เซโลนาครับกลายเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ทำประตูให้กับทีมชาติสเปน หลังจากยิงได้ในเกมยูฟ่าเนชั่นลีกเมื่อคืนที่ผ่านมา ประตูตีเสมอ 1-1 ที่กาบี้ยิงได้ในช่วงท้ายครึ่งแรกครับ กลายเป็นประตูที่ส่งให้เจ้าตัวนั้นเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ที่สามารถทำประตูให้กับทีมชาติสเปน ด้วยวัย 17 ปี 304 วัน ทำลายสถิติเดิมของอันซูฟาตินะครับเพื่อนร่วมทีมของบาร์เซโลนาที่เคยทำไว้ 17 ปีกับอีก 311 วัน ในเกมที่เจอกับยูเครนเมื่อปี 2020 ก่อนหน้านี้กาบี้ก็เพิ่งจะทำลายสถิตินักเตะอายุน้อยที่สุดที่ลงเล่นให้กับทีมชาติสเปนด้วยวัย 17 ปี 62 วัน หลังจากลงตัวจริงในรอบรองชนะเลิศยูฟ่าเนชั่นลีกที่เอาชนะอิตาลีไปได้ 2-1 เมื่อเดือนตุลาคมปี 2021 ขณะที่โกเก้ครับ กองกลางตัวหลักของสเปนก็มองว่ากาบี้และก็เปรดี้นั้นเป็นอนาคตของทีมชาติ โดยโกเก้นั้นได้มีโอกาสร่วมเล่นกับทั้งกาบี้และก็เปรดี้นะครับในทีมชาติสเปน และโกเก้เองก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับมาก้าครับ โดยบอกว่า ทั้งทางด้านของ กาบี้และก็เปรดี้นั้น ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม และจะเป็นอนาคตของทีมชาติสเปน ต่อไปได้อย่างแน่นอน โดยเจ้าตัวนั้นได้เทียบกับทางด้านของซาบี้และก็อินเนสตาเลยนะครับ โกเก้นั้นเคยเล่นกับทั้งซาบี้และก็อินเนสตาและตอนนี้เจ้าตัวเองก็บอกว่ากำลังเฝ้ามองการเติบโตของทั้งเปรดี้และก็กาบี้ซึ่งจะเป็นอนาคตที่สดใสของทีมชาติสเปนในอนาคตด้วยนะครับ ปิดท้ายกันที่ข่าวของตราหมีครับแอตเลติโกมาดริด แอตเลติโกมาดริดนั้นเตรียมจะปล่อยโทมัสเลอมาครับหลังจากที่เจ้าตัวนั้นปฏิเสธการต่อสัญญาใหม่ มีรายงานข่าวว่าทีมตราหมีแอตเลติโกมาดริดนั้นพร้อมจะปล่อยโทมัสเลอมาออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับหลังจากที่นักเตะนั้นปฏิเสธการต่อสัญญาใหม่ของสโมสร โทมัสเลอมานั้นย้ายจากโมนาโคมาร่วมทัพแอตเลติโกมาดริดด้วยค่าตัวประมาณ70ล้านยูโรเมื่อปี 2018 ครับ และก็เป็นกำลังสำคัญกับทีมต่อเนื่อง แต่สัญญาของเลอมาจะหมดลงในช่วง กลางปีหน้าครับ 2023 รายงานล่าสุดจากโกเอสปาน่าครับบอกว่านักเตะนั้นไม่พอใจข้อเสนอที่สโมสรยื่นให้นะครับ โดยได้รับค่าเหนื่อยจากเดิม7ล้านยูโรต่อปีก็ปรับลดลงเหลือแค่4ล้านยูโรต่อปีทำให้เลอมาเองปฏิเสธการต่อสัญญาออกไป การปฏิเสธการต่อสัญญาครั้งนี้ทำให้แอตเลติโกมาดริดนั้นจำเป็นอาจจะต้องขายทางด้านเลอมาออกไปก่อนที่จะต้องปล่อยตัวให้กับพวกเขาฟรีๆนะครับ เลอมาลงสนามในซีซั่นล่าสุดให้กับแอตเลติโกมาดริด35 นัดยิงไป4ประตูในทุกรายการ ส่วนทีมที่สนใจเลอมาอยู่ตอนนี้ก็มีข่าวว่าหลายๆทีมในพรีเมียร์ลีกนะครับกำลังจับตามองแล้วก็ให้ความสนใจที่จะคว้าตัวโทมัสเลอมาไปร่วมทีม ซึ่งก่อนหน้านี้ช่วงที่เลอมาฟอร์มดีๆกับโมนาโกนั้น หงแดงลิเวอร์พูลก็เป็นทีมหนึ่งนะครับที่มีข่าวว่าอยากได้เลอมาไปร่วมทีมเช่นเดียวกัน นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลสเปนประจำวันนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์และกด Subscribe ให้กับ insight บอลสเปนด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ